แป้งนั่นมันยายหมิวนี่
โอ้นั่นดิ มันมาทำอะไรที่นี่วะแล้ว ทำไมดูดีขนาดนั้นน่ะ
เออว่ะ
ผมวางไว้ตรงนี้แล้วนะครับผู้จัดการ
ผู้จัดการคนใหม่
จ้ะวางไว้เลย ขอบใจนะอ๋อ นี่ช็อกโกแลตฉันซื้อมาจากต่างประเทศอะฉันให้นะ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
แป้งยายหมิวมันเป็นผู้จัดการอะเท่ากับมันเป็นหัวหน้าพวกเราเลยนะ
เออรู้แล้วนะรีบไปหามันเถอะไปเถอะ นี่หมิว แกมาเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอได้ทำงานด้วยกันด้วยอ่ะดีจังเลยเนาะ
ใช่พวกฉันอะดีใจมากมากๆเลยนะแกที่แกมาเป็นหัวหน้าพวกฉันอะ
เหรอ พนักงานอย่างพวกเธอเนี่ย ไม่ควรพูดจากับผู้จัดการแบบนี้นะ
นี่หมิวแกจำพวกฉันไม่ได้เหรอ
หมิว แกแกล้งจับพวกฉันไม่ได้จริงเหรอ โอ๊ย น้ำแป้งแกมีน้ำให้ฉันกินไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่มีหรอกฉันจะไปหาจากที่ไหนให้เรา
โอ๊ยแก
ตายแล้ว เอาแกหมิวมันใจดีเอาน้ำให้อะแกกินกินเข้าไปเลย ขอบใจนะหมิวแกนี่ใจดีจริงๆเลยอะ เฮ้ยวาดนี่แกไปกินของเหลือของมันทำไมเนี่ย
ก็แกให้ฉันกินไม่ใช่เหรอฉันสำลักเลยจะให้ฉันทำยังไงฮะ จะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ๊ย แต่ใครให้แกกินจริงๆอะฉันก็ไม่ได้คิดเนี่ยว่าแกจะกินเข้าไปอะแกนี่กล้ากินของเหลือของมันเนาะ แต่ นางเนี่ย มันเปลี่ยนไปปะ
เปลี่ยนสิแกเปลี่ยนมากเลยแหละ แล้วดูสินะพอจบนอกมาหน่อยก็ทำตัวสูงส่ง เมื่อก่อนนะยังเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาอยู่เลย ทำมาเป็นดัดจริตเลิศหยิ่งจริงๆแล้วของฝากพวกเราอ่ะก็ไม่เห็นจะได้เลย
นี่แกจะเอาของมันอีกเหรอ โอ๊ยช่างมันเถอะฉันจะไปทำงานแล้ว
เอ้า เว้ย ทำเหมือนกันวะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
อะไร
ห้องน้ำมันสกปรกอ่ะ ฉันเข้าไม่ได้ ล้างให้หน่อยสิ
ฮะ จะให้ฉันล้างห้องน้ำ นี่แกเห็นว่าฉันเป็นคนใช้ได้ยังไง ที่นี่ก็มีแม่บ้าน แกก็ไม่ใช้พวกมันสิ
หยุด ฉันบอกให้เธอล้างห้องน้ำไง เธอต้องล้าง ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันสั่ง เธอต้องทำ
แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันบอกว่าฉันไม่ล้างไง
นี่เงิน เธออยากได้เงินไม่ใช่เหรอ ไปทำให้ฉันซะ ฉันไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่มันสกปรก
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเองก็ไม่ทันมอง ขอโทษเหมือนกันนะคะ อ๋อแล้วของว่างอย่าเพิ่งรีบเอาไปให้ฉันนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาในครัวเอง
ได้ค่ะ
พี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาดูแลฉัน ค่ะ
อะไรของมันเนี่ย ที่กับฉันนะโขกสับกับอะไร แล้ว นี่ฉันต้องมาล้างห้องน้ำจริงๆใช่ไหมเนี่ย ดูดิเนี่ยตกกระปรกอะไรขนาดนี้วะ ว่ามันแบบ จริงๆ
อืม เฮ้ย แป้ง นั่นทำไมยายหมิวมันมานั่งกินข้าวกับยามอย่างนั้นวะ
นั่นดิ แต่เฮ้ย ฉันไม่อยากจะยุ่งกับมันแหละเมื่อเช้านะมันเพิ่งใช้ฉันล้างห้องน้ำแล้วเอาเงินฟาดหัวมาเนี่ย
อ้าว เอาแล้วแกไปเอาเงินกับมันทำไมแล้วไปทำตามมันทำไมเนี่ย
เอ้าก็มันให้ตั้งเยอะขนาดนั้นจะไม่เอาได้ยังไง
โอ๊ย
แต่นางเนี่ย เพิ่งกลับมาแท้ๆพอได้เป็นผู้จัดการหน่อยนะหยิ่งชิป แหม คิดว่าตัวเองเป็นเด็กจบนอกจะทำอะไรก็ได้กันเหรอ
ก็คงจะเปลี่ยนสี แล้วก็พยายามอัพตัวเองให้ดีขึ้นนะสิ เมื่อก่อนเนี่ยนะจนอย่างกับขอทาน พอมีโอกาสเข้าหน่อยเนี่ย ก็ทำตัวเป็นวัวลืมตีนอย่างนี้เลยแก
หงุดหงิด
เดี๋ยวฉันขอตัวแป๊บนึงนะ
ไป
นี่นาย นางผู้จัดการคนใหม่อ่ะทำไมมันมานั่งกินข้าวกับนาย
อ๋อคือ
ใช่ มันพูดจาดีกับแกบ้างไหม แหมหยิ่งยโสทำตัวดัดจริตจนน่ารำคาญ แต่กับนายอ่ะ ก็คงจะมานั่งด่าสินะ
ก็ไม่นะครับ คือผู้จัดการเขาพาผมมาเลี้ยงข้าว ที่ผมไปช่วยเขายกของ แล้วเขาก็พูดจาดีนะครับสุภาพเรียบร้อยแหม่ คนอะไรไม่รู้น่ารักทั้งกิริยามารยาทเลย
ฮะนี่มัน ทำแบบนั้นกับแกจริงเหรอ
แก โกหกฉันแน่ๆเลยใช่ไหม เพราะเห็นว่ามันอ่ะเป็นผู้จัดการ ทีกับพวกฉันอ่ะมันร้ายยิ่งกว่านางร้ายในละครซะอีก แดดสิ้นดี
ฉันมันทำไม
เออ ไม่ทำไมอ่ะแก คือฉันแค่สงสัยว่า แกอ่ะดูดีขึ้นมานิดหน่อยอ่ะฉันก็เลยแบบคิดว่าแกแปลกๆไป
พอได้ละวาด เลิกเสแสร้งกับมันได้ละ ก็มันหน้าหมันไส้หน้าขยะแขยงความหยิ่งยโสของแกไง แถมยังน่ารังเกียจจนฉันอยากจะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างแกออกไป แกทำอะไรของแกเนี่ยจากยาจกยากจนแค่ไปชุบตัวเมืองนอกเมืองนามาแค่เนี้ยแกทำตัวหัวสูงขนาดนี้เลยเหรอ
หมิวทำไมแกถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ฮะ
พวกแกลืมไปแล้วเหรอ ว่าเคยทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
สวยจังเลยอะ สกปรกทำไมมันสกปรกสองข้อขนาดนี้นะ
อะไรอะแป้ง
ห้องน้ำมันสกปรกอะ ล้างให้หน่อยสิ
ฮะ เธอก็ล้างสิ ทำไมฉันต้องทำด้วยอะ เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันสิ ถ้าเธออยากเข้าแบบสะอาดสะอาดเนี่ย เธอก็ทำเองสิ
อ่ะ เศษเงินของฉันเอาไปซะบ้านเธอจนนี่ เงินเนี่ยสำคัญมากไม่ใช่เหรอแล้วก็รีบไปล้างให้ฉันซะ ฉันไม่เข้าห้องน้ำสกปรก อ๋อ แต่ ถ้าเงินแค่นี้มันไม่พอ จะมาขอเพิ่มก็ได้นะ ที่บ้านฉันทำบุญกับคนยากไร้แบบเธอบ่อยๆ
แป้ง นี่ฉันซื้อไก่ทอดมาฝากอะเราไปกินกันหน่อยไหม เนี่ย ร้านเนี้ย เชฟระดับโรงแรม5 ดาวเลยนะแก พ่อฉันอะให้คนใช้ที่บ้านซื้อมาให้อ่ะ เอ้า แล้วนี่ ทำไมเงินเต็มห้องไปหมดเลยอะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าแกให้ทานหมิวมาอีกแล้วเหรอ
นี่นางหมิว ทำไมไม่รีบเก็บไปซะล่ะ ห้องก็อยู่ฟรี ทุกอย่างก็ฟรีหมดขนาดเนี้ย อย่าหยิ่งในศักดิ์ศรีนักเลย ถ้าแม่ฉันไม่ขอนะ พวกฉันไม่ลดตัวให้แกเข้ามาอยู่ด้วยหรอก เฮ้ย ว่า
กินไก่ อืม อ่ะแกหิวเหรอ อ่ะ เอาไปกินซะ คนอย่างแกเนี่ยก็คงจะไม่มีเงินซื้อของดีๆกินหรอกมั้ง ถึงได้ผอมแห้งเป็นไม้เสียบผีขนาดเนี้ย เอานั่นอะไปกินซะ แต่พวกฉันอะลองชิมดูแล้ว แต่รสชาติเนี่ยมันก็คงจะดีเกินไปจนคนอย่างแกเข้าไม่ถึง
อ๋อ ห้องน้ำอ่ะ อย่าเพิ่งเข้านะ เพราะถ้ามันสกปรกอีก เธอต้องล้างใหม่อีกรอบ
ทีนี้พวกแกก็รู้แล้วใช่ไหม ที่ฉันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะพวกแก ฉันถึงต้องดิ้นรน มีชีวิตให้มันดีขึ้น พยายามแล้วพยายามอีก เพื่อไม่ให้คนแบบพวกแก มาดูถูกเหยียบย่ำฉัน แต่ถึงฉันจะอดทนมากแค่ไหน แล้วเอาความดีเข้าแลก มันก็ไม่ได้ผล เพราะคนแบบพวกแก มันเป็นคนชั้นต่ำ ต่ำซะยิ่งกว่า บัวใต้น้ำซะอีก
นี่แก แกกล้าทำแบบนี้กับพวกฉันเลยเหรอ
เอาสิ ตบสิ ถ้าแกกล้าแตะต้องตัวฉันแม้แต่นิดเดียว ฉันไล่ออกแน่
อะไรกัน ทำแค่เนี้ย แกจะมาไล่พวกฉันออกไม่ได้หรอกนะ
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อ ฉันไปเจอหลักฐาน ว่าพวกแกสองคนเนี่ย แอบกินเล็กกินน้อยโกงบริษัทอยู่
โกงอะไรของแก
ก็นี่ไง หลักฐานทั้งหมดที่ฉันตรวจสอบว่าพวกแกปกปิดเอาไว้ ขนาดของเล็กๆน้อยๆปากกายางลบพวกแกก็ยังเอาเลย ฉันไม่อยากคิดเลยนะ ว่าพวกแกจะจนตรอกได้ขนาดเนี้ย <laughs> กลับไปออฟฟิศ เข้าไปเจอฉัน แล้วเตรียมตัวรอรับบทลงโทษของพวกแกได้เลย
หลักฐานอะไรของแกเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอก โอ๊ยแล้วทำไมแกไม่ทำให้มันเนียนๆกว่านี้ฮะ แกนั่นแหละเป็นคนแกเนี่ยแกนั่นแหละเป็นคนทำอ่ะดูมันสิเนี่ย